โอ้ แล้วจักเทื่อโล แล้วจักเทื่อเนี่ย แลงสวนบักหิมกินเหล้าก่อนนะวะ โอ้ เมื่อยเด้เนาะ หิม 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 มานี่ดิ
ได้
โอ้ กรีดยางมาเมื่อยๆ เนี่ย เห็นบ่เฮีย แกบ่หัว
กินเหล้าบ่
เออ
กินสิ
โอ้ น้ำลงไป ไป ไป เอาวะ เออ โอ้ พี่กูหนีอะ
ตั้งไปแม่
โอ้
ปากตัวเนี้ย
โอ้ กรีดยางเมื่อยฮะ เมียมึงเนี่ย
กินผู้เดียวบ่
เออ
ไป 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 โอ้ โห เอิ้นสุนันก่อนเด้อ
เออ โอ้ย
ไป เตรียมของแม่
อ๋อ มีน้องของอยู่นี่เนาะ
บุษัท บุษัท ฮัลโหล โดบี้
เออ ว่าจะได้
มากินเหล้าเด้อ เที่ยงบ่ตัน
ได้ เข้าฮ้านแล้วก่อน
โอเค ฟ้าวมาเด้อ
โอเค จัดไป
มาแล้ว
โอ้ มาแม่เสี่ยว
โอ้ย
คักเว้ย
พร้อมบ่ พร้อมบ่
พร้อม พร้อม พร้อม
มา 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 หลิ้นเหล้าแม่ เอาเลย
โอ้ย แว่นตาออกกัน
โอ้ หิม ลืมชวนบักดิวว่ะ
โอ้ ลืมดิ ทักชวนกันเด้อ
บอกให้มันฟ้าวมานะ มันสิเบิดก่อนนะ
ก็แกเต็มที่แล้วเนี่ย
ฮักแล้ว ฮักแล้ว เดี๋ยวมันก็มา
อ้าว ขี่ไก่ไปใส่เนาะบักเนี่ย
โอ้ย ฟ้าวเฮ้
เอาดีเนาะ เออ แม่นี่
อ้าว
ฮ้อนครับเว้ย
มา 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 มา
ครบ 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 ครบ
เออ
เอาตาให้ โอ้ ฟ้าวเด้อ ฟ้าวอยู่
ยังอีกแล้ว
เหล้าอีเบิดบ่เอา ไอ้บุตันจะไปซื้อไป
โอ้ อ้ายซื้อมาแล้วเด้ ตาโตเนาะ
ซื้อเนี่ย ไปออกไล่แล้วเด้ เจ้าไปเซ็นแม่
โอ้ เซ็นจังได๋ โควต้าอ้ายเต็มแล้วเด้
โอ้ ของข้อยก็เต็มคือกัน เจ้าอย่าเว้ามาดหลาย
อ้าว เว้ามาดจังได๋ ถ้าสมัยอ้ายนี่ โตบ่ได้นั่งอยู่นี่ดอก
โอ้ย ใจเย็น บุตัน
ใจเย็น โอ้ย ไม่ค่อยกัน
ใจเย็น เย็นเด้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นก่อน
มาแท้
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ใจเย็น
อ้าว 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 จ้า
โอ้ เยี่ยม
พวกเราอย่ามา ผู้ใดวะ
นายโบตัน นายถูกจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผมบ่ได้เฮ็ด ผมบ่ได้เฮ็ดครับ ผมบ่ได้เฮ็ด ผมบ่ได้เฮ็ดครับ ไม่ ผมบ่ได้เฮ็ด
ไป ไปโรงพัก
โอ้ ผมบ่ได้เฮ็ดนะครับ โอ้
เก๊กรู้แล้วบอกว่าความมันเป็นโรคตับไต ตายเมื่อวานนี้เนี่ย
ฮะ โอ้ เซาเด้อ กินเหล้านะเฮาบัดเนี่ย
ไปซอยงานมันนะ
ไป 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 ไป
สุราทำให้ขาดสติ จนเกิดการทะเลาะวิวาท และนำมาสู่ความตาย
เฮ้ย ผู้ใดวะ
นายถูกจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผมบ่ได้ตั้งใจ